สวัสดีครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาแปลสกิล Kinnara กันนะครับ ว่าสกิลน้อง Kinnara เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ Kinnara คือตัวไหน Kinnara คือตัวนี้เลย นี่จะเป็นน้องตัวนี้เนาะน้อง Kinnara นะครับ
氷雪が溶けてしまうその時はみんな楽器に風を
ส่วนอาวุธที่น้องใช้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเนาะในคลิปนี้ผมขอเรียกเป็นกีตาร์แล้วกันนะ <laughs> ตามจริงมันไม่ใช่กีตาร์เนาะผมพอดีผมไม่รู้เนาะว่าเป็นอาวุธชื่ออะไรนะครับแต่ตอนนี้น้องถือเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วเนาะ skin นี้นะครับเดี๋ยวผมจะเรียกกีตาร์นะที่น้องถือนะครับถ้าผมบอกว่าเล่นกีตาร์อะไรแบบนี้ก็คือน้องใช้สกิลเนาะโอเค สกิลแรกนะครับเป็นการโจมตีปกติ 1 เป้าหมาย 115% นะครับอันนี้จะเบากว่าตัวละครอื่น15เบากว่าตัวละครอื่น 10% เนาะถ้าตัวละครอื่นเนี่ยจะแรงอยู่ที่ 125 นะครับโดยปกติเนาะแต่ว่าของ Kinnara เนี่ยจะแรงแค่ 115 เท่านั้นเอง แต่มีเอฟเฟกต์พิเศษที่เลเวล5ก็คือ Kinnara เนี่ยจะเล่นเพลงที่เคยเล่นไปรอบที่แล้วในการเล่นนะครับใน turn ที่แล้วเนาะถ้า turn ที่แล้ว Kinnara ดีดเพลงอะไรไปนะครับ turn ต่อมาเนี่ยที่เราตีปกติเนี่ย
この響き、どうかしら。
Kinnara จะใช้สกิลนั้นไปด้วยเนาะสมมุติว่า Kinnara ใช้สกิล2เป็นสกิลอะไรไปก็ตามเนาะมันจะใช้สกิลนั้นไปด้วยเนาะ turn ถัดมานะครับถ้าเราใช้ตีปกติ อันนี้งงไหมอันนี้น่าจะไม่งงเนาะถ้า turn ที่แล้วเคยเล่นอะไรไป turn ถัดมาเราตีปกติมันก็จะเล่นเพลงของ turn ที่แล้วด้วยนะครับโอเคเนาะ อันต่อมาเป็นสกิล2นะครับอันนี้เป็นสกิลที่สกิลหลักของ Kinnara เลยแหละเนาะเพราะว่ามันเป็นสกิลดีดโน้ตของ Kinnara นะครับ เรามาดูกันที่ ไอ ข้างบนนี้ก่อนเนาะข้างบนเนี่ยมันจะบอกว่า Kinnara จะมีอยู่ด้วยกัน5โน้ตเนาะในการเล่นเพลงของ Kinnara เนี่ย
厳島の言い伝え、
Kinnara จะมีด้วยกัน5โน้ตนะครับจะมีโดเร
聞いたことある？
มีแล้วก็โซแล้วก็ลาเนาะในโน้ตของ Kinnara จะมี5โน้ตนะครับแต่โน้ตของ Kinnara สามารถทำอะไรได้บ้างแต่ละโน้ตของ Kinnara สามารถทำอะไรได้บ้างสกิลแรกนะครับสกิลสีแดงนี่ก็ไอ Crimson Dust นี่ก็คือโจมตี1เป้าหมายด้วยความแรง 150% นะครับมีโอกาส 100% ที่จะทำให้เป้าหมายติดสถานะโดดเดี่ยวเนาะ isolation นะครับมันคือสถานะโดดเดี่ยวเนาะสถานะโดดเดี่ยวทำอะไรได้สถานะโดดเดี่ยวทำให้การแชร์ damage ไม่เป็นผลนะครับพวกลิงหอยหรือว่ามิตามะเทคอนอย่างนี้เนาะจะไม่เป็นผลนะครับทำให้แชร์ damage ไม่ได้นะครับ
森羅万象、みんな楽器に風を受けるわ。
เป็นเวลา2 turn จะติด isolation เวลา2 turn เนาะคือแชร์ damage ไม่ได้เป็นเวลา2 turn ส่วนต่อมาก็คือโน้ตเลนะครับโน้ตเลนี่คือ Loyalty Orange Orange ใช่ไหม Orange เนาะถูกแล้ว โจมตี5เป้าหมายแบบสุ่มนะครับด้วยความแรงดอกละ 90% นะครับถ้า5เป้าหมายแบบสุ่มก็คือมันจะตี5ดอกเนาะแต่ว่าถ้าไม่มีเป้าหมายเหลือเป้าหมายเดียวมันจะเข้าตัวเดียวเลยนะครับ5ดอกเนาะด้วยความแรง 90% นะครับแปลว่าแรงรวมๆเนี่ยสกิลนี้แรงอยู่ที่ 450% เนาะสำหรับสกิล
厳島の言い伝え、聞いたことある？
สีส้มของ Kinnara เนี่ย Loyalty Orange เนี่ยเนาะ จะแรงอยู่ที่ 450% นะครับเอฟเฟกต์ของมันก็คือจะไม่ทำให้มิตามะของศัตรูแสดงผลนะครับนี่มันจะขึ้นตรงนี้เนาะ The Soul Set Effect นะครับจะไม่แสดงผลเนาะของมิตามะศัตรูนะครับ ส่วนต่อมาก็คือโน้ตมีนะครับโน้ตมีทำอะไรได้ going shine going shine ทำอะไรได้ going shine นะครับจะทำการเร่ง move bar ให้เพื่อน 10% แล้วก็เพิ่ม cri damage ให้เพื่อนๆทั้งทีมนะครับ 40% เป็นเวลา 2 turn เนาะเป็นสกิลเร่ง turn นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ buff cri damage เนาะค่อนข้างเยอะเลย 40% นะครับสำหรับสกิลนี้เนาะ
森羅 万象、みんな楽器に数えられるわ。
สกิลต่อมาเป็นโนโซนะครับโนโซเนี่ยทำอะไรได้ อันนี้มันอ่านว่าอะไร gentle beast เหรอ gentle beast เนาะโน้ตนี้นะครับโนโซเนาะ จะฮิวเพื่อนๆในทีม 80% ของค่า Attack Kinnara นะครับ สามารถติด critical ได้เนาะเกมนี้นะครับ ค่าฮิวเนี่ยสามารถติด critical ได้นะครับ และเพิ่มพลังป้องกันให้ทุกคนในทีม 40% นะครับ เป็นสกิลฮิวแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันด้วยนะครับ 40% เนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากเลยเนาะสำหรับ เพื่อนๆในทีมนะครับ 40% เนี่ยโคตรเยอะเลยเนาะ
厳島の言い伝え、
อันต่อมาก็คือโน้ตลานะครับ Purity ชำระล้างนะครับทำอะไรได้
聞いたことある？
จะให้ลูกไฟ 1 ลูกนี่ตรงนี้มันจะบอกว่าจะให้ลูกไฟ 1 ลูก Dispel ก็คือลบ buff 1 buff หรือว่า Control Effect นะครับ มันบอกว่าถ้าเราลบ buff มากกว่า 3 buff มันจะ gen orb มาให้เนาะก็คือจะได้ลูกไฟนะครับสกิลนี้เนาะถ้าลบ buff มากกว่า 3 buff จะได้ลูกไฟ ส่วนต่อมาก็คือสกิล2ที่เป็นlevel up นะครับต้องอันนี้ต้องดูตรงนี้เนาะที่เป็น level up นะครับPurity เนี่ยคือผมย้อนกลับไป Purity ก่อนเนาะ Purity เนี่ยคือสกิลล้าง
この響き、どうかしら。
buff ของ Kinnara นะครับสามารถล้าง buff ได้แล้วก็ได้ลูกไฟเนาะสำหรับสกิลนี้นะครับ สกิลอันนั้นเราก็กลับมาสกิล2กันนะอย่างงนะผมพูดกลับไปกลับมาขอโทษด้วยเนาะสกิล2ที่เลเวล2นะครับคือหลังจาก Kinnara เล่นเพลงไปแล้วนะครับ Kinnara จะเร่ง move bar ตัวเองขึ้นมา 35% ก็คือจะเร่ง turn ตัวเอง 35% ทุกครั้งที่ Kinnara เล่นเพลงเนาะ แล้วก็สกิล2เลเวล3ก็คือ ตอนเริ่มเกมมันเนี่ย Kinnara จะมีเกราะกัน cri damage 50% เนาะแล้วก็มันจะลดลง 10% ทุกครั้งที่ Kinnara เล่นเพลงนะครับแต่ว่า
この響き、
เวลามันลดลง 10%เนี่ย
どうかしら。
Kinnara จะได้ buff cri damage เพิ่มขึ้นมา 20% เนาะก็คือต้นเกมเนี่ย Kinnara จะค่อนข้างถึกมากๆเลยเนาะเพราะว่ามี buff ต้านทาน cri damage ถึง 50% เนาะแล้วก็ late game เนี่ย buff ต้านทาน cri damage ตรงเนี้ยจะเหลือแค่0นะครับเพราะเราจะเล่น 5 เพลงเนาะมันจะลดทีละ10ทีละ10ทีละ10มันก็จะเหลือ0พอดีนะครับส่วน buff cri damage เนี่ย Kinnara จะได้มา 100% เลยเนาะเพราะว่า5คูณ20เนี่ยมันจะได้100พอดีเนาะสำหรับสกิลนี้นะครับแปลว่าต้นเกมเนี่ย Kinnara จะเป็นตัวที่ถึกมากแต่ late game เนี่ย Kinnara จะเป็นตัวที่ยิงได้แรงมากแล้วทำ damage ได้แรงมากนะครับเพราะว่าจะเพิ่ม cri damage ตัวเองต่อเพลงที่เล่นนะครับ 20% แล้วก็จะลด
森羅万象、
ค่าต้านทาน cri damage 10% ต่อเพลงที่เล่นเนาะเริ่มเกมมามี
みん な楽器に数えられるわ。
50 นะครับ ที่เลเวล4ก็คือ after play ก็คือหลังจากเล่นเพลงนะครับเธอจะมีกันสถานะให้ตัวเอง1 turn นะครับการสถานะนี่คืออะไรกันมันจะเป็น buff กันสถานะเหมือนของน้องเอ็นมูนะครับในสกิล3น้องเอ็นมูเนาะจะเป็น buff รูปโล่นะครับที่ไว้กันสถานะนะครับเป็น buff กลมๆเนาะเป็น buff กันสถานะ แล้วก็ส่วนต่อมาเลเวลที่ 5 ก็คือลดไฟในการใช้สกิลนี้นะครับ1ลูกไฟเนี่ยตอนนี้มันจะเป็น0ลูกไฟแล้วนะครับตอนแรกเนี่ยสกิลนี้จะใช้งานลูกไฟอยู่ที่ 1 ลูกไฟตลอดเลยเนาะทุกสกิลเลยนะครับมันจะใช้งานอยู่ที่1ลูกไฟเนาะ
この響き、どうかしら。
เรามาดูกันที่สกิลทีเด็ดเลยนะครับ อันนี้คือรวมมิตรของ Kinnara เลยนะครับ สกิลทีเด็ดเนาะ สกิลที่ 3 ก็คือ ผมขอไม่อ่านชื่อสกิลแล้วกันเนาะ เพราะผมโง่อังกฤษอ่านไม่ออก <laughs> Kinnara จะใช้สกิลนี้นะครับ ยิง 5 ครั้งจำนวนดอกจำนวน damage เนี่ย 60% แต่ว่าเป็นจำนวน 5 ครั้งนะก็คือ 300% นะครับ สกิลนี้เนาะ แต่มีเอฟเฟกต์ความสามารถเพิ่มขึ้นมาก็คือ อันนี้จะคล้ายๆสกิล1นะครับ ไอ้ที่เลเวล5นะก็คือ Kinnara จะเล่นเพลงทั้งหมดที่เคยเล่นมานะครับ
この響き、
Kinnara จะเล่นเพลงทั้งหมดที่เคยเล่นมาเนาะ
どうかしら。
สมมุติว่า Kinnara เนี่ยเล่นเพลงโดเพลงเลไป เราใช้สกิล3ปุ๊บ Kinnara ก็จะยิงสกิล3ไปปั๊บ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 5ลูกเนาะ 300% แล้ว Kinnara ก็จะเล่นเพลงโดกับเพลงเลต่อมาอีกเนาะ มันจะเล่นเพลงทั้งหมดที่เคยเล่นมาเลยนะครับในสกิล3ถ้าเราอัพตันนะครับยังจะอยู่ข้างล่างนี้เนาะ Kinnara จะเล่นเพลงทั้งหมดที่เคยเล่นมาเลย ถ้าเราเล่นครบ5เพลงนะครับ ก็คือเล่นหมดนี่เลย Kinnara เนี่ยจะยิงทั้งจะใช้สกิลทั้ง5เพลงเลยนะครับ จะใช้หมดเลยเนาะ ใช้ทั้งยิงเดี่ยว1เป้า ยิงสุ่ม แล้วก็เพิ่ม cri damage heal เพิ่มป้องกัน แล้วก็ล้าง buff ได้ลูกไฟนะคือ Kinnara เนี่ยจะใช้ทุกอย่างที่มีในนี้เลยนะครับ
この響き、どうかしら。
ถ้าใช้ครบ5เพลงเนาะ เราไปดูวิธีเล่นของ Kinnara กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปตีโกริวให้ดูเนาะในคลิปนี้ปุ๊บ เพราะว่ามันไม่น่าจะมีดันไหนที่มันลงได้นานเท่าโกริวแล้วเนาะ เพราะโกริวเนี่ยเลือดค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเราไปตีโกริวกันเลย ฟึบ
お主らは運命と結ばれておるな。
ชืบเอาไปตามนี้แล้วกันเนาะ โอเค
みんな、
นี่ผมกดมือให้ดูเนาะ
私と一緒にお月見しましょう。
ปึ๊บ นี่เห็น buff รูปโล่5ลูกนี่ไหม5ลูก รูปโล่5อันนี้ไหมครับ รูปโล่5อันเนี่ย คือ Kinnara เนี่ยตอนนี้มี buff ต้านทานเจ้า Critical Damage อยู่ถึง 50% เนาะ เพราะมี 5 อันนะครับอันละ
我は必ず
10%
お主を幸せにしてみせよう。
ปึ๊บ เดี๋ยวรอ Kinnara ก่อน ผมลืมใส่ speed มาเนาะ มันก็จะช้าๆนิดนึง
六根清浄。
นี่มันจะมีเพลงมาให้เราดีดนะครับ สุ่ม2เพลงเนาะ 2เพลงนี้จะเป็นการสุ่มนะครับ เนี่ยมันจะมี4สกิลนะครับ 2เพลงตรงกลางเนี่ยคือการสุ่มเนาะ มันจะสุ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เราก็ต้องพยายามดีดให้ครบ5เพลงเนาะ เพลงสีส้มเนี่ยจะเป็นเพลง สุ่มปะ สุ่ม5เป้าหมายเนาะ จำนวน 90% นะครับ 5ดอกเนาะ เรายิงเลยปุ๊บ มันก็ยิงออกไป5 ดอกนะครับ
もうやめなさい。
ปุ๊บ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  อย่างนี้เลยนะครับ
月の光よ、我らを照らしたまえ。
ชืบ Kinnara ลืมใส่ speed ช้าเลย นี่เห็นไหมครับว่า Kinnara เนี่ยจะมี buff กันสถานะขึ้นมาด้วยนะ เห็นไหม นี่เห็นไหม Kinnara จะมี buff กันสถานะขึ้นมาด้วยนะ ผมไม่ได้ใส่ให้ Kinnara นะ เมื่อกี้ผมใส่ให้น้องบ้อง
どんなに遠い道のりでも、
นี่เห็นไหมจะมี buff กันสถานะขึ้นมา2 อันเลยนะครับมาจากของ Kinnara แล้วก็มาจากของน้องเอ็นมุเนาะ
我は必ず縁を結びに行く。
อันนี้เดี๋ยวผมจะดีดเพลงโด เพลงโดเนี่ยจะทำ damage 1เป้าหมาย 150% ติด isolation
もうやめなさい。
ตู้มเห็นไหมครับ ตอนนี้เราดีดไป2เพลงละ เดี๋ยวผมจะโชว์ความสามารถของสกิล1ก่อนดีกว่าเนาะ สกิล1เนี่ยมันจะใช้เพลงที่เราเคยเล่นไปในรอบที่แล้วนะครับ รอบการเล่นของ Kinnara รอบที่แล้วเนาะ มันจะใช้เพลงนั้นนะครับ จืบ
皆、
buff damage
私と一緒にお月見しましょう。
縁は強要するものでも
เดี๋ยวผมใช้ skill 1ให้ดูเนาะ skill 1ตีออกไปปุ๊บมันจะยิง
妥協するものでもない。
isolation ออกไปด้วยนะครับสังเกตดีๆเนาะ ตึ้งเห็นไหมไอ้ดอกเมื่อกี้คือ isolation นะครับดอกที่2เนาะที่มันออกไปปึ้งเมื่อกี้คือ isolation เนาะ มันใช้เพลงที่เคยเล่นไปในรอบที่แล้วนะครับตอนนี้ผมเพิ่งจะดีดเพลงไป2เพลงเองเดี๋ยวเราจะไปดีดให้ครบ5เพลงกันนะครับ
どんなに遠い道のりでも、我は必ず縁を結びに行く。
ถ้าเราเปิด auto เนี่ย Kinnara จะใช้เพลงที่ไม่เคยเล่นก่อนนะครับแต่ว่าถ้า Kinnara ไม่มีเพลงให้เล่นแล้วเนาะก็คือเพลงมันซ้ำนะครับเพลงมันซ้ำเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะเดี๋ยวน่าจะเล่นไปเรื่อยๆน่าจะมีเพลงซ้ำนะครับเดี๋ยวเราไปดูเพลงซ้ำกันเพลงซ้ำเป็นยังไง
月の光よ、我らを照らしたまえ。
ชึบ มายังเห็นไหมครับกลมๆกลมๆตรง skill 2 Kinnara เนี่ยที่เป็นของโน้ตโดเนี่ยเห็นไหมครับมันจะมีเขามันจะมีกลมๆอยู่เห็นไหมกลมๆอยู่ตรงตัวโน้ตนะครับอันนี้คือเพลงที่เราเคยเล่นไปแล้วเนาะมันจะขึ้นเป็นกลมๆอย่างนี้นะครับถ้ามันขึ้นเป็นกลมๆอย่างนี้เราก็ไปเล่นเพลงที่เรายังไม่เล่นดีกว่าเนาะนี่อย่างเช่นอันนี้นะครับเราไปเล่นปึ๊บ ฮิวเพิ่มเกราะนะครับจะเป็นอย่างนี้ ตอนนี้เราดีดไปหลายเพลงแล้วเนาะใกล้จะครบแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปิด auto ไปเลยเนาะให้มันครบๆไปเลย
我が必ずお主を幸せにしてみせよう。
เนี่ยถ้าเราเปิด auto Kinnara จะดีดเพลงที่ไม่เคยดีดนะครับแต่ว่าถ้ามันไม่มีเพลงให้ดีดแล้วก็คือเพลงซ้ำนะครับมันจะใช้ skill 3เนาะ Kinnara น้องจะใช้ skill 3ทันที
皆、
น้องจะโซโล่กีตาร์
私と一緒にお月見しましょう。
ชึบ buff damage
どんなに遠い道のりでも、
ครบหรือยัง
我は必ず
อยู่นะ
縁を結びに行く。かの将。
ปึ๊บนี่ buff cri damage นะครับแปลว่ามันมีเพลงให้เลือกเนาะอันนี้ไม่มีละอันนี้แปลว่ามันไม่มีเพลงให้เลือกแล้วเนาะ
釣りの曲。
Kinnara ก็เลยใช้ skill 3นี่ไปดูกันครบหรือยัง buff โล่ยังเหลืออีกหรือเปล่า
月の光よ、
buff โล่หมดแล้วนะครับตอนนี้
我らを照らしたまえ。
buff โล่เราเนี่ยหมดแล้วนะครับแปลว่า Kinnara เนี่ยใช้ skill หมดทุกอย่างแล้วเนาะก็คือใช้ครบ5 เพลงแล้วนะตอนนี้ Kinnara ใช้ครบ5เพลงแล้วเพราะว่าโล่2อันนี้ทุกคนมีหมดเลยเห็นไหมครับเนี่ย2อันนี้ทุกคนมีหมดเลยแปลว่าตอนนี้
縁は強要するものでも妥協するものでも甘
Kinnara ดีดเพลงครบแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดู damage Kinnara กันเลยเวลาดีดเพลงครบนะครับเดี๋ยวคุจิระอย่าเพิ่งตี นี่นะครับจะเห็นได้ว่ามันเพลงครบหมดแล้วนะมันขึ้นเป็นกลมๆหมดเลยนะครับเราจะดีดเพลงที่3เราจะใช้ skill 3เลยนะครับ กดไปเลยปุ๊บ Kinnara จะเล่นเพลงทั้งหมดที่เคยเล่นมาเลย
私の演奏に付き合ってくれて
ปึ๊บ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 ฮิวด้วยนะครับเห็นไหมใช้ทุกอย่างเลยครับ
ありがとう。
late game Kinnara จะค่อนข้างโหดมากเนาะสำหรับเจ้าน้อง Kinnara นะครับ โอเคก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับแปล skill Kinnara ในวันนี้เนาะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันหลังอัปเดตอีกทีเนาะสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปอัปเดตอีกทีนะว่าวันนี้มีอะไรอัปเดตเข้ามาในเกมบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูอัปเดตกันอีกทีนะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะไปแล้วบ๊ายบาย